สั่งเมนูคาปูนะจ๊ะตอนนี้ คาปูลูก กาแฟ อ๋อแต่เขาไม่มีช็อกโกแลตลูก หนูกินบิงซูไหมที่นู่นบิงซู
พี่ครับเอาเอสเปรสโซ่สองช็อตครับ
ของใครแม่เหรอ
แม่
เอาไปโซ่สองช็อตนี่ของเราได้คาปูมาแล้วจ้า ไม่กินไหมล่ะ เมนูเนื้อมาแล้วนะครับกับทะเลรวม เป็นกระทะร้อน แล้วก็ฝั่งนี้เป็น หมูชีสครับ นะครับของปลาแซลมอน น่ากินใช่ละ โออิชิ อีทเทอเรียมครับวันนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาก่อนนะ รอพี่ต้นพี่ฟองก่อน รอผู้ใจใจดีวันนี้มาเลี้ยงด้วย เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปข้างในนะครับ ตอนนี้รอก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ แก้วอายุน้อยร้อยโล channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างซีคอนนะครับ สแควร์นะครับ ที่ศรีนครินทร์ กับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนเขาชอบ ไปญี่ปุ่นกันเนาะ แล้วก็ไปรับประทานอาหารญี่ปุ่นกัน ลง เฟซบุ๊ก เยอะมากเลย แล้วก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวด้วย ช่วงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ย คนไปกันเยอะเลย แล้วก็เป็นช่วงหน้าหนาวของญี่ปุ่น คนก็ไปกินอาหารญี่ปุ่นกันเยอะแยะเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะ เราอยู่กันที่ห้างซีคอน แล้วก็ร้านหนึ่งเลย เป็นร้านในตำนาน ซึ่งเปิดมานานแล้วนะครับ ที่เรายังไม่เคยรีวิวเลย นะครับ กินกันหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับ กับร้านที่ชื่อว่า โออิชิ อีทเทอเรียม นะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกัน นะครับ คนเยอะเหมือนเดิมนะ ตอนนี้น่าจะหัวประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าของสดอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า นี่ครับ โออิชิ โออิชิ อีทเทอเรียม มาจองคิวไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน บรรยากาศโดยรอบนะครับ ของสาขานี้นะ อยู่ชั้นสี่นะครับ ที่ซีคอน เป็นบาร์มีเต้าหู้นะครับ ตัวนี้ข้าวหน้าปลาไหล แซลมอน ปลาโอนะครับ ไข่ตุ๋น กุ้ง เขาเติมตลอดนะครับ ครับ เป็น แคลิฟอร์เนียโรนะครับ มีให้เลือก หลายแบบ ทำสดๆจากตรงนี้เลย แบบนี้นะครับ สั่งไว้ได้นะ แล้วก็ไม่เอา ตัวนี้เนื้อปลานะครับ แซลมอน ส่วนท้องนะ ปูอัดกับแซลมอนนะครับ ก็ตักได้ปกติเลย ไข่ตุ๋น ปลาซาบะ หอยปีกนก ตัวนี้เป็นบาร์กุ้งเทมปุระ ทาโกยากินะครับ แล้วก็เกี๊ยวซ่าทอด ซุปมิโซะนะครับ ให้เลือก ตักได้ตามใจนะครับ ซุปหีบเห็ดนะครับ แล้วก็กระเพาะปลา น่ากินมาก ตุ๋นนะครับ แล้วก็น้ำซุปนะครับ สแกนสั่งได้นะจ๊ะ
สแกนจ้า
อ่า สแกนสั่งได้
อันนี้จะเป็นเกี๊ยวซ่านะคะ
จะมีเมนูขึ้นบนสแกนนะ แล้วก็เลือกเอา
จ้า
อันนี้ก็ทำรอแล้วก็คิวตามโต๊ะเลยจ้ะ
จ้าโต๊ะนะคะ
เดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลยนะครับ เทปันยากิ ย่างให้ไม่ต้องทำเอง ที่เขาจัดคิวนะครับ ไปส่งให้ที่โต๊ะเลย น่ากินทุกอย่างเลยจ้ะ
มานะคะ
ก็เป็นสลัดบาร์นะครับ ให้เลือกหลายอย่างเลย แล้วก็มีน้ำสลัดด้วย ตามต้องการเมนูที่ทำ ทำกันสดๆนะครับ น้ำดื่มบริการนะครับ ก็แล้วแต่เลือกเลย ยกเว้นเบียร์นะ ไม่เกี่ยวโซนกาแฟนะครับ ก็พร้อมเสิร์ฟนะ มีเมนู ลาเต้ เอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ ร้อนนะครับ ตามใจชอบ ของหวาน เดี๋ยวนี้ก็ทำไม่เยอะนะ ทำตามเสิร์ฟ ตัวนี้เป็นบิงซูนะครับ มาสั่งได้นะครับ
ช็อกโกแลตได้ไหมเอาช็อกโกแลตก็ได้เอาเอาเอาจับช็อกโกแลตถ้วยหนึ่งค่ะ
เมลอน มีไอศครีม
ได้วานิลาหรือว่าเอาใหม่
ลูกค้าหยิบได้เลย
อ้าวได้ไปเลยทิ้งไปเลยขอบคุณค่ะหนูอันนี้ใช่ไหมหนู
ตอนนี้เป็นขาห่านนะครับ กับผัก เขาไม่เติมตลอดนะ ไฟนะครับ ก็มาสแกน คิว อาร์ code สั่ง เป็นหม้อไฟแบบนี้ นะครับ เมนูผัดผักใส่แฮมนะครับ แล้วเติม เติมตลอดนะครับ วันนี้เมนูพิเศษเลยนะครับ นี่เหรอ หนึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้เป็น สปาเกตตี้
สปาเกตตี้แล้วก็หมึกยักษ์ย่างไฟ
หรือว่ามือยักษ์ย่างไฟนะอ๋อโอเคหนึ่ง
ขนมหวานพานาคอตต้าหยิบด้านบนไม่จำกัด
ไม่จำกัด โอเค เฉพาะช่วงนี้เนาะโปรช่วงนี้ โอเค ขอบคุณครับ เราได้โต๊ะแล้วเบอร์ห้า เดี๋ยวมารีวิวกันนะจ๊ะ เอาบาร์โค้ดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ไปสั่งอาหารได้เลย ที่มีบาร์โค้ดแบบนี้ ไปไปกัน เอ๊ะ ว้าว น่ากินมาก ทะลักทะลวง มีปลาอะไรบ้างไงแซลมอน ปลาโอเอาทูน่า จัดไปจ้า ไฟก่อนเลยนะหนึ่งหม้อ เลือก การ์ด นี่ ยิงครับ ใช้การ์ดยิงนะแบบนี้ที่โต๊ะ close คือ มาขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลือกนะครับ เราเลือกเป็น มีปลาด้วยนะ ผัดผัก ซุ้มนี้นะครับ เลือกเป็นหมูแล้วกัน แล้วก็ปลา แบบนี้ มันก็จะขึ้นสองอัน แล้วก็กด confirm submit order อ่า สะดวกสบายเพื่อนๆ ต่อ นี่ มาฝั่งนี้ ตัวนี้เป็นเทปันยากินะ แล้วก็มากดยิงมันนี้ เหมือนเดิม แล้วมาเลือก มีอะไรบ้าง มีกุ้ง มีปลา ซีฟู้ดรวม มีเกี๊ยวซ่าชีส มีเนื้อวัวเอา เลือกเนื้อวัวก่อนหนึ่ง อ่า มีหมูด้วยนะ หมูเทปันชีส อ่ะ หนึ่ง แล้วก็เลือกเป็น รวมแล้วกันทะเลอีกหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มากด confirm ปึ้ง กด confirm อีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ เกี๊ยวกิกับเกี๊ยวซ่ามาเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาเอากุ้งเนาะ เป็นพวก มายองเนส ต้นหอมสับ น้ำจิ้มซีฟู้ด วาซาบินะครับ ขิงดอง เยอะแยะเลย พี่ฟองก็มานะคะ สุดสวยของเรา <laughs> กินกันดีแล้วค่ะ ตัวแตกค่ะแก๊งนี้ ออนมาแล้วนะครับ น่ากินมาก เข้ามาแล้วนะครับ หอยแมงภู่อบชีส แล้วก็ผักโขมอบชีสจ้ะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ปลานะครับ เมนูขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะนี่มีปลาแซลมอนด้วย กุ้งเนื้อ ปลา เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปเสิร์ฟตลอด เอามองใหม่ เนี่ยตักมานี่ กระเพาะปลา หอยแมงภู่ ผักโขมหลายอย่างเลยครับ เมนูตักมาเพียบเลยครับ นี่ นี่จ้าสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว <laughs> กับแก๊งตัวแตก <laughs> กินกันอีกแล้วครับวันนี้ แล้วนะครับที่ได้มากินวันนี้ จัดเต็มนี่ชาเขียว อร่อยอร่อย กินเลยนะครับ นี่ ข้าวหน้าปลาไหลครับ อืม อร่อยมาก เลยลูก กินวาซาบิไหม อันนี้แซลมอนนะ กินวาซาบิซะหน่อย อืม ไข่ตุ๋น อืม ตัวนี้เป็นยำปลาแซลมอนนะ ยำ อร่อย เห็ดหอม ปู หลายอย่างเลยครับทาโกยากิ ครับ หิมะเนาะ นี่ค่ะมาอีกแล้วค่ะแซลมอนถั่วและ สาหร่ายอุ้ยของกินเต็มไปหมดเลยจัดกันเต็มมากวันนี้ดู ของเพื่อน อืม อาชีสอันนี้หอยนะครับ ตัวมันเลอะเลยอ่ะ อือหือ อันนี้หอยปีกนก อืม เนื้อ ปลาหิมะนะ ลองกินปลาหิมะ อืม อร่อย กุ้งกุ้ง ปูอัด นี่แซลมอนนะครับ นี่ดู ไข่ปลา เอาปั้นไข่ปลา อืม อืม คนเยอะวันนี้ มาบอกเขาน้อยหน่อย มีนี่นี่นะ ตีนห่าน ขาห่าน อร่อยครับ อันนะ อืม อร่อย อร่อย พิเศษของเขานะครับคือหมึกย่างไฟจ้ะ เราลองชิมกัน หมึกย่างไฟหมึกย่างไฟ อืม กรุบกรุบกรอบกรอบ อร่อย นะครับเมนูพิเศษสปาเกตตี้หมึกดำ และแต่ละจานเท่านั้นนะครับ ได้
คนที่สั่งไม่ โอเค ลุงกินอีกไหมเนี่ย
น้ำซุปน้ำซุป
ลุงกินอีกไหม
อันนี้ไข่ตุ๋นนะจ๊ะ น่ากินนะจ๊ะนี่ แล้วก็กาแฟ ชิมนี้กันเลย ปลาปู อืม นุ่นละมุนฟองนม น้ำซุป อืม น้ำซุปเจ้มจ้น ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
มันมันเหมือนไม่ได้มันจะหมดมันจะหมด
อืม
ไปเจอที่สาขาตรงมาอะไรเงี้ยมันจะรับสิทธิ์นั้นไว้ไว้อะไรก็ว่าไป
ไอศกรีมนะครับ เป็นบิงซู บามาเจะ กับเมลอนจ้ะผสมเลย ฝากกดติดตามกดไลค์ นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ให้กับช่องอายุน้อยร้อยโล channel ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ